ก็จริงครับตามข่าวก็เราตัดสินใจลดความสัมพันธ์
วันนี้เด่นกับแกนเรียกว่าอะไรดีเพื่อน
เรียกว่าอะไรดีครับ
สถานะ
อู้ไม่อยากใช้ไม่อยากตั้งสถานะเลย
ถ้าเกิดเขามีคนอื่นเข้ามาณตอนนี้เราโอเคไหม
โอเคครับ
เล่าเรื่องข่าวเลยเห็นแล้วแหละ
ข่าวให้ฟังหน่อย
ความสัมพันธ์เรากับแกนมันคือยังไงลูก
เห็นแล้วฮะ เออก็จริงครับตามข่าวก็เราตัดสินใจ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะลดความสัมพันธ์เหรอ
ก็คือสี่สามเดือนตามข่าวเลยเหรอว่าเลิกกันมาสามเดือน
ใช่ไหม สามเดือนครับประมาณช่วงหลังวันวาเลนไทน์ครับก็คุยกันครับจริงๆผมเป็นคนตั้งคำถามก่อนตั้งคำถามว่า
อืม
ในเมื่อเอ่อ สิ่งต่างๆเราปรับจูนเข้าหากันไม่ได้โน่นนี่นั่นคุยกันเฮ้ยเรา
อืม
ลอง ห่างกันอีกดูไหม
อืม
เพราะว่าจริงๆเราเคยห่างกันแล้วครั้งหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็
อ่า
มันก็ขาดกันไม่ได้ตอนนั้นก็ต้องกลับมา
เออ
กลับมาเจอกันกลับมา คบกันเหมือนเดิมแล้วก็ทุกอย่างก็
เออ
ดีขึ้นแต่วันหนึ่งก็ กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเด่นกับแกนเคยคุยกันไหมเรื่องนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่คบกันอ่ะ
ผมเคยคุยผม ใช่ครับคุยมาเรื่อยๆครับ
ก็คือตอนก่อนอันนี้มันตรงกันหรือมันไม่ตรงกันอยู่แล้ว
อืมก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้จะเป็นการแบบ เข้า เอ่อพยายามที่จะเข้าใจกันมากกว่าใช่ส่วนใหญ่เวลามีเรื่องปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
อ๋อ
ปล่อยผ่านกันมาตลอดเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแฮปมีความสุขที่อยู่ด้วยกันจนลืมลืมจนลืมมอง
มาเคลียร์เรื่องที่ผ่านมา
เอ่อเรื่องเรื่องความเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนที่แบบว่าจะทำให้เข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะมองข้ามกันไปตลอดก็เป็นเรื่องที่เข้ากันไม่ได้เอ้ยเรื่องที่แบบเอ่อความเป็นความเป็นตัวของตัวเองของเขาและของเรา มันถ้ามันแรงถ้ามันแรงๆก็คือความเป็นตัวเองของผมไปทำร้ายเขาด้วย
อ๋อ
แสดงแสดงว่าเรื่องที่มันใหญ่จริงๆมันคือเรื่องการเข้ากันไม่ได้เพราะบุคลิกส่วนตัว
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็จะเป็นคนแบบพูดจาแบบ
อืมอืม
ใช่ หามๆตรงๆแบบบางทีพูดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบอย่างเงี้ยมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เออ เออ ของการที่แบบว่าข่าวเขามันเขียนว่าเพราะการเลี้ยงดูเหมือนแบบแกรนเป็นลูกคุณหนูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่ะเด่นจะเคลียร์ตรงนี้ยังไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้ไม่เกี่ยวเลยพ่อแม่แกน่ารักมากที่พี่เกตทุกคนน่ารักมาก
อืม
น่ารักมากๆซึ่งไม่เกี่ยวเลย
อืม เออ
ไม่เกี่ยวเลยว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนผมถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนมันมันเป็นเรื่องของผมกับของเขา
เออ
มันเป็นเรื่องของความชอบความไม่ชอบ
เออ
ของเขาและของผมมากกว่าครับ
เออ
ไม่เกี่ยว
จริงๆก่อนหน้านี้เด่นก็ไม่ได้ออกมาประกาศอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเรื่องว่าเราเลิกกันอะไรเงี้ยข่าวมันออกมายังไงเรา งงไหมลูก
ก็ ก็ไม่ไม่ไม่น่างงเท่าไหร่เพราะว่า วงการบันเทิงก็ก็ได้เวลาไปทำงานอะไรเงี้ยเวลาเพื่อนเจอผมที่กองเงี้ยเขาจะเห็นผมซึมๆแล้วผมก็มีน้ำหนักตัวที่ลดลงค่อนข้างวูบแล้วก็แปลกๆไปเขาก็จะถามอยู่อย่างนั้นเราก็ไม่ตอบเรื่อยๆจนสุดท้ายก็บอกเออบอกไปเถอะก็ก็เออก็พูดไปเถอะเออเลิกกับแฟนมาพักนึงแล้ว
อ่า เออ เออ เออ
แล้วผู้จัดก็ผู้จัดผู้กำกับอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเอ้ยทำไมทำไมแปลกๆอาการแปลกๆทุกคนก็จะจับสังเกตได้อยู่แล้วแหละก็
เออ เออ
ก็ hurt หนัก
ผมก็ไม่รู้มันคืออาการอะไรผมก็งงๆอยู่เหมือนกัน
มันมันกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยหรอ
มันมันอาการมันเป็นยังไงแล้ว กินไม่ได้นะไม่หลับร้องไห้
ไม่ไม่มีร้องไห้ไม่มีร้องไห้
อืมอืม
ไม่มีร้องไห้มันงงๆอะฮะ
เออ
มันไม่ร้อง
เออ
ว่างว่างเปล่า
มันมันงงๆแต่ไม่รู้ว่าตอบอะไร
มันเหมือนสับสนอยู่มันยังไม่รู้ความรู้สึกตัวเองถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
วัน
มันงงกว่ารอบเดือนแรก
แต่ตอนนี้ผ่านมาสามเดือนดีขึ้นแล้วนะครับดีขึ้น
เออ
อ่า
เยอะแล้วเอ่อถ้าจากเรื่องเลือดเจ้าพระยาแต่มันไม่เกี่ยวกันเพราะว่าเลือดเจ้าพระยามันจบมานานแล้วตอนนั้นเหลือประมาณสักเจ็ดสิบต้นต้นเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ตอนนี้เหลือหกสิบห้า
เออแล้วแล้วตอนตอนตอนที่บอกกับแกรนตอนนั้นอะว่าเราขอขอยุติแล้วและขอเลิกแล้วเงี้ยแล้วคุยยังไงคะแกรนเขาเข้าใจเราเลยไหมหรือยังไงเด่น
อ่ะอย่าง
เข้าใจเลย
อืม
เข้าใจทันทีเลย
เขาไม่ยื้อเลยเหรอ
เขาไม่ยื้อครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเรื่องที่พูดกันมันมีเหตุผล
อืม
เรื่องที่เขาพูดผมก็รู้ว่าผมคือเลิกกันคือแยกกันเนี่ยผมก็ไม่ใช่คนที่ถูกอะเข้าใจไหมฮะ
เออ
ผมไม่ใช่คนที่ถูกที่แน่ๆผมผมผมก็เป็นคนผิดคนหนึ่งอะ
วัน
เออ
วันที่ตัดสินใจ
ใช่
ในมุมมอง
คุยกันมันยากไหมแบบกว่าจะเริ่มต้นได้
ในมุมมองความผิดที่เด่นบอกหมายความว่า
มันผิดยังไง
มันเรื่องอะไรเรื่องของเวลาด้วยไหม
มัน มันมันผิดมันผิดที่มันผิดที่มันเริ่มจากการเป็นความเป็นตัวเองของแต่ละคนและความเกรงใจกันมากเกินไปหมายถึงตอนแรกๆแบบมีอะไรก็ไม่พูด
อ่า เออ จนไม่พูด
อ่า
มีอะไรก็ไม่พูดมีพื้นที่ให้กันหวังดีให้กันตลอดจนจนแบบไม่ได้มองว่าเออเรารู้สึกยังไงแต่วันหนึ่งไอ้ที่รู้สึกยังไงมันได้พูดออกไปอะไรเงี้ย
เออ เออ
อย่างนะ
ทุกวันนี้ผมก็ยังโทรหาเขาอยู่
เออเออ
ตั้งแต่แยกกันไปผมก็ยังโทรคุยกับเขาอยู่
ก็คือยังเช็คสารทุกข์สุขดิบกันอยู่
ใช่และและและหลายๆครั้งผมก็จะผมก็ยังเป็นคนพูดห่ามๆซึ่งไปทำร้ายเขาอยู่เหมือนเดิมด้วยซ้ำ
อ๋อ
อ๋อ อย่างอย่างก่อนหน้านี้บอกว่าครั้งที่แล้วบอกว่ารู้สึกว่าขาดกันไม่ได้ครั้งนี้จะยังมีคำนี้กลับเข้ามาอยู่ไหมครับช่วงนี้ห่างขาคราวที่เลิกกันไปคราวที่แล้วนี่ห่างเออ
เออตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไม่ไม่มีความรู้สึกนั้นเพราะว่าผมยังโทรหา
ตอนที่เราเลิกกัน
อืม
อืม
ผมยังโทรหาเมื่อเช้าก็โทรหามีข่าวก็โทรหามีเรื่อง
อืม
วันนี้ไปถ่ายละครกลับมาเจอเรื่องดีๆเจอเรื่องไม่ดีเราก็โทรหาเขา
จ้ะ
อืม
แล้วก็แล้วก็เล่าให้เขาฟังทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะเขาก็จะคอยเตือนคอยคอยสอนผมเหมือนเมื่อก่อนเลยที่แบบว่าเออบางทีเป็นเพราะตัวเราเองหรือเปล่าหรือว่าบางทีเป็นเพราะอะไรหรือเปล่าเขาก็จะแนะนำเราตลอด
อืม
อันนี้เป็นอาการของคนที่ move on หรือยังไม่ move on
ผมว่าผม move on
อืม
ส่วนตัวผมว่า move on แต่ถ้าเพื่อนๆที่ถ่ายละครด้วยกันบอกว่าผม move on ไม่ได้
อ่
เออ
แต่ผมว่าผม move on
า
แล้วการที่
แสดงแสดงว่าตอนนี้เราจะไม่กลับไปเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม แต่คือนะตอนนี้สถานะมันเป็นเพื่อนมันน่าจะดีกว่า
โอกาส เออ
ตอนถ้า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 ณปัจจุบันตอนนี้
กับการเข้า อืม
คิดอย่างนั้น
อืม
อืมอนาคตเป็นไปได้ไหมพี่เด่นหรือว่า
ใช่ครับ อนาคตทุกอย่างเป็นไปได้หมด
อืม
แล้วแล้วเขา
แสดงว่าเราก็ยังไม่ได้อยากตัดเขาออกจากชีวิตถูกไหม
เออ
ยังยังยังอยากจะมีเขาอยู่ในในชีวิตของเราเออไม่ว่าสถานะไหน
อ่าอะไร ก็ก็ก็อย่างนั้นแน่นอนแน่นอนว่าไม่ได้ไม่ได้อยากมีแต่มันต้องมี
แต่เขาโอเคใช่ไหม
เขาโอเคครับ
กับการอยู่แบบสถานะอะไรอย่างเงี้ย
เขาโอเคเพราะว่าต่างคนก็ไม่ได้ต่างไม่ได้ไม่ได้ต่างมีใครหรืออะไรอย่างนั้นใช่
เออ เราเองอะ
โอเค
ถ้าเกิดเขามีคนอื่นเข้ามาณตอนนี้เราโอเคไหม
โอเคครับ โอเคจริง
จริงแล้ว
หมายความว่า
ๆจริงๆ
เด่นกับกับ
ระยะเวลามันผ่านมาแล้วเหมือนเหมือนมันมันโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม
พี่ไม่มั่นใจ
โอเคขึ้นแล้วผมค่อยๆดีขึ้นครับ
วันนี้เด่นกับแกนเรียกว่าอะไรดีเพื่อน
อืมเรียกว่าอะไรดีครับ
สถานะ
สถานะ
อู้ไม่อยากใช้ไม่อยากตั้งสถานะเลยไม่อยากตั้งสถานะ
ก็คือกลับมาเป็นเหมือนคนที่หวังดีต่อการเป็นเพื่อนเหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่ตั้งสถานะดีกว่า
แต่ว่าลดสถานะลงจากแฟน
อ๋อ
ไม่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 เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
คลุมเครือเหรอ
แต่รูปในไอจีของเราก็ยังมีรูปแกนอยู่
มีไม่ลบแน่นอน
ต่อให้เรามีคนใหม่เราก็จะไม่ลบ
ก็ถ้าสมมติว่าเขารับได้ก็ไม่ลบ แต่ไม่น่าจะมีไม่น่าจะรับได้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเรื่องของอนาคต
อ่าโอเคเนาะ